แกงไข่ผำแม่บัวผัน คุ้มวัดธัญวาส
แนวกินสารคาม
อีกเมนูของแม่บัวผัน คุ้มวัดธัญวาสที่หาทานยากมากในสมัยนี้ก็คือ แกงไข่ผำหรือสาหร่ายน้ำจืดในห้วยหนองทั่วไปของชาวอีสานเฮา ซึ่งเดี๋ยวนี้หายากมากเพราะธรรมชาติที่เปลี่ยนไป วันนี้แม่บัวผันได้ไข่ผำมาสดๆใหม่ๆ พร้อมแกงให้ทานกันแซ่บๆ เริ่มจากแม่แนะนำเครื่องแกงลาวได้แก่ตะไคร้พริกสด หอมแดง โขลกพอหยาบๆ ไม่ต้องละเอียดมาก ตักเครื่องแกงไปล้วนกับหมูสับปนมันนิดหน่อย ซึ่งการเพิ่มหมูสับในเมนูนี้ แม่บัวผันบอกว่าจะได้มีโปรตีนในสารอาหาร และยังทำให้แกงไข่ผำมีรสชาติอร่อยขึ้นอีกด้วย ซึ่งแต่ดั้งแต่เดิมจริง ๆ นั้น จะแกงแต่ไข่ผำล้วนๆเท่านั้น พอได้กลิ่นหอมเย้ายวนแล้วก็เติมน้ำปลาร้า เกลือ ผงนัวเล็กน้อยตามชอบ และไข่ผำลงไปในหม้อแกงได้เลย ขั้นตอนนี้สำคัญมากๆครับ แม่บอกว่าไม่ต้องเติมน้ำเพิ่ม เพราะในไข่ผำจะมีน้ำในตัวที่จะคายออกมาเป็นน้ำแกงอยู่แล้ว ดังนั้นหน้าตาแกงไข่ผำนี้จะออกแนวน้ำคลุกคลิก อืม หอมมาก แกงไข่ผำถ้วยนี้ได้สารอาหารเต็มๆ สมกับที่เป็นเมนู superfood จริง ๆ เลยครับ
Wow.